สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม chubbyONG ป้ายยาครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ ติดค้างกันไว้ครับมาแล้วนะครับ Kansept นะครับ Kansept Knife นะครับถ้าเพื่อนๆได้ตามใน Channel ผมนะครับKansept เป็นอีกหนึ่งแบรนด์จากประเทศจีนที่ผมบอกว่าเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจมากนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ที่เรียกว่าทำมีดคุณภาพนะครับแล้วก็ได้รับการยอมรับนะครับมีวางขายอยู่ตามเว็บมีด ใหญ่ๆหลายๆเว็บเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Blade HQ นะครับKnife Center นะครับ แล้วก็ DLT Lamnia มีหมดนะครับลอง search ดูได้นะครับยี่ห้อ Kansept Knife นะครับ แล้วก็ผมเคยลงคลิปวิดีโอ Kansept Knife ไปแล้วนะครับแต่จำไม่ได้ว่า ผมเคยมี Kansept Knife อยู่ 2 เล่มนะครับเล่มแรกก็คือตัวนี้นะครับ Main Street นะครับตัวนี้ นี่นะครับก็ work ครับเป็นมีดที่ดีนะครับราคาไม่แพงนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็แพงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับ Pelican นะครับ นี่ งานดีนะครับก็อันนี้เป็นมีดที่มี ดีไซเนอร์นะครับ co กันนะครับ วันนี้ผมมาที่ติดค้างกันไว้นะครับ ได้มาแล้วนะครับ Kansept Knife นะครับตัวนี้ ชื่อรุ่น Mini Accipiter นะครับ Mini Accipiter ก็เนี่ยครับ Kansept Knife นะครับมันเจ๋งตรงที่ว่า มันมาในกล่อง packaging นะครับ สวยงามนะครับมาแบบเนี่ยกล่องดำ sleeve อย่างนี้นะครับ สวยหรูดูดีนะครับ เห็นกล่อง packaging แบบนี้เนี่ยนึกถึงมีดแบรนด์ไหนครับ ถ้าจากประเทศจีนนะผมนึกถึง Kizer นึกออกใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆมีมีดของ Kizer นะครับก็น่าจะพอทราบนะครับส่วนใหญ่ก็ Kizer จะชอบทำ packaging แบบหรูหรานะครับ หรูหราสมเกินราคาแหละเกินราคามีดอะผมว่านะประมาณนั้นก็ เนี่ยครับก็ไม่ต่างกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ ถ้าเพื่อนๆรู้จักเนี่ย Kansept นะครับ Kansept Knife เนี่ย ทีมดีไซน์หรือว่า in-house design นะครับก็อย่างมีดเล่มนี้นะครับ Mini Accipiter นะครับดีไซเนอร์คือ Kim Ning นะครับ Kim Ning นะครับก็น่าจะเคย อยู่กับ Kizer มาก่อนนะครับแล้วออกมาตอนนี้มาอยู่กับ Kansept นะครับ Kansept ก็จะมีโลโก้เป็นตัวนี้นะครับเหมือนตัวคล้ายๆตัว X นะครับ ทางเว็บไซต์เขาก็บอกว่าจริงๆตัวนี้นะโลโก้ของ Kansept นะครับเป็นเหมือน UFO นะครับเป็นยานอวกาศนะครับที่ ตีความหมายว่าเป็น UFO มันก็จะแบบ traveling to space นะครับก็ข้ามจาก space หนึ่งไปอีก space หนึ่งนะครับข้ามกาลเวลาประมาณนั้นนะครับข้ามมิติอะไรเงี้ยข้ามจักรวาลประมาณนั้นก็คือแบบ มุ่งไปสู่อนาคตอะไรลักษณะนั้นนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ที่เขาเรียกว่าจะไม่หยุดนิ่งประมาณนั้นแหละนะครับแล้วก็จะแบบ สร้าง innovate ใหม่ๆ เอยอะไรเอยประมาณนี้นะครับ ก็เป็นคอนเซปต์ของเขานะครับ และคำว่า Kansept ก็มาจากคำว่า concept เนี่ยแหละครับ นี่ sleeve แน่นๆ หนาๆนะครับ มาข้างในก็จะมีตัว อันนี้นะครับ เป็น pouch มานะครับ ข้างในก็จะมีตัวผ้านะครับไมโครไฟเบอร์แล้วก็ตัวไอเขาเรียกว่าอะไรอะตัว card นะครับ ก็จะบอกเกี่ยวกับว่าการดูแลรักษามีด warranty ต่างๆนะครับ ประมาณนั้นอยู่ในนี้ แล้วก็มาอยู่ใน zip pouch นะครับ แล้วก็มีดก็จะอยู่ในถุงพลาสติกที่เสียบไว้ในนี้นะครับ อันนี้ผมเอามาเช็คดูแล้วนะครับ ก็เลยขออนุญาตเอาออกมาเดี๋ยวอันนี้ลบไปก่อน เนี่ย ผมจะบอกว่าเนี่ยครับ Kansept เขาให้มาแบบนี้เลยนะ เป็นกระเป๋าผ้าอย่างนี้ แต่ว่ามันไม่ได้สามารถร้อยเข็มขัดได้นะ แต่ก็คือเป็น pouch ที่สามารถจะเก็บมีดได้นะครับอันนี้ผมเอามาร้อย lanyard นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้มีใส่ glow in the dark ไว้นะครับ anyway นี่ครับ mini Accipiter ตัวนี้จะแฟนซีหน่อยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้เป็น Timascus หรือว่า Mokuti นะครับ inlay นะครับ Mokuti inlay นะครับ ด้านหลังไม่มีนะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบเรียบๆนะครับ แต่ว่าเขาก็จะให้คลิปเป็น Mokuti เหมือนกันนะครับ มาตัวนี้ผมไปเผลอทำ scratch ตอนไหนก็ไม่ทราบนะครับ เพิ่งพกไปส่งลูกที่โรงเรียนเมื่อเช้านี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะโดนบีดนะครับ ก็เป็นรอยนิดหน่อยนะครับ นี่พวกนี้จริงๆน่าจะขัดแต่งได้นะครับ ไม่เป็นไร ไม่หมายนะครับ ก็นี่ครับ ตัวนี้เป็น front flipper นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ มีดเป็นทรง drop point นะครับ ใช้เหล็ก CPM S35VN นะครับทำผิว stone wash นะครับ สวยงามนะครับ ผิวเขาจะเป็น stone wash แบบ polishing นะครับ ก็จะมีความเนี่ยครับ เงาเงาลึกๆเนี่ย ถ้ามองลึกๆ มันจะแบบเงาเงาสะท้อนนะครับ เหมือนกระจกนะครับ แต่ว่าเป็นผิว stone wash สวยงามนะครับ นะครับ สวยงามเลย แต่ว่ามันเนี่ยนะครับ มันก็จะเห็น grinding นะครับ ไม่ได้เห็น grinding หรอก แต่ว่าเห็นแบบว่าเป็นเหลี่ยมที่เขา chamfer นะครับ มีเป็นเหมือน swedge เล็กๆนะครับ แล้วก็ตรงสันใบก็จะเป็นแบบโค้งๆนะครับ rounded นะครับ นี่ราวโค้งมนนะครับ งานละเอียดนะครับ สวยงาม ตรงโคนใบตัวนี้นะครับ มีเลเซอร์นะครับ เป็นรหัสรุ่นนะครับ แล้วก็ตัวเลขของ S35VN นะครับ พร้อมกับโลโก้ Kansept อยู่ตรงนี้ ฝั่งด้านนี้ก็เนี่ยนะครับ มีชื่อรุ่น Mini Accipiter นะครับ ก็แสดงว่ามันมีตัว full size อยู่นะครับ ตัว full size ก็คือตัว Accipiter เลยนะครับ ตัวนี้เป็น mini นะครับ ไซส์เล็กลงมานะครับ ก็ compact ขึ้น ใบก็ประมาณไม่ถึง 3 นิ้วนะครับ หรือว่าตีว่า 3 นิ้วกลมๆก็ได้นะครับ ว่าเป็นขนาด small small knife นะครับ ก็ชอบครับช่วงนี้ก็ผมว่ามันเล็กๆ น่ารักดีนะครับ น่าพกนะครับ น้ำหนักไม่เยอะ แล้วก็ใช้งานในเมืองนะครับ เนื่องจากว่า ผมตั้งใจว่าอยากจะได้มีดที่มันแฟนซีขึ้นนิดนึงนะครับ ดูหรูหราหมาเห่าขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็เลยเลือกที่มันเป็น Timascus นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปเนาะน่าจะตัวแพงสุดของรุ่นนะครับ ก็ถ้าเกิดตัวนี้จริงๆ มันก็จะมีที่มันเป็น inlay แบบคาร์บอนไฟเบอร์นะครับเป็นลายคาร์บอนไฟเบอร์จะมี 2 ลายนะครับ แล้วก็มีลายที่มันเป็น copper inlay นะครับ copper inlay ก็จะเป็นแบบลวดลายมี texture ข้างใน แล้วก็เป็นแบบที่มันเป็นแบบ laser cut นะครับ ลักษณะนั้น สวยงามดีนะครับ ผมค่อนข้างชอบนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี back spacer เป็น Titanium นะครับทำสี blue anodized นะครับ ตัวนี้มี ดีไซเนอร์ครับเขาจะเลเซอร์ชื่ออยู่ด้านในนะครับ อยู่ด้านในของตัวด้ามนะครับ ไม่น่าจะเห็นนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ Kim Ning นะครับ Kim Ning ก็จะเป็นชื่อของดีไซเนอร์นะครับ ข้างในไม่มีการ skeleton นะครับ ก็ไม่ได้เจาะลดน้ำหนักแต่อย่างใดนะครับ เนื่องจากว่าเข้าใจว่านะครับ ฝั่งนี้เขาก็ตัว frame เนี่ยครับ เห็นไหมครับเขาก็ตัว frame เขามีการทำ inlay นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นการเจาะลดน้ำหนักไปในตัวอยู่แล้วนะครับ ด้ามมีความเป็น contour นะครับ นั่นเพื่อนสังเกตดีๆ มันจะโค้งนะครับ แล้วก็มีปาดร่องบนล่างนะครับ ในดีไซน์นะครับ ก็เวลาจับถือก็ให้ความรู้สึก โค้งมนนะครับ ทั้งหน้าและหลังนะครับ เนี่ย มี chamfer หมดนะครับ ตัวนี้มีก็แน่นอนครับ มีด้ามเป็นไทเทเนียมนะครับ ก็มี steel insert ให้นะครับ แล้วก็เป็น over travel stop อยู่ในตัวนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเห็นนะครับ เนี่ย มันจะกันอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้มี cut out ให้เห็นไหมครับ cut out ให้ เพราะฉะนั้นเวลา disengage ก็ง่ายนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เปิดก็ flip เอาง่ายๆ อย่างนี้นะครับ Kizer ผมว่าผมเทียบงาน ผมว่าใครตัว Kansept นะครับ Kansept เนี่ย ผมว่างาน แต่จริงๆ Kizer ผมก็จับมาไม่เยอะนะ แต่ผมมีความรู้สึกว่า Kansept ทำงานละเอียดกว่านะครับ งานสวยงามกว่า Kizer นะครับ นี่ประมาณนี้ front flipper นะครับ action smooth ดีนะครับ น้ำหนักไม่เยอะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับ สเปคตัวนี้นะครับ ระหว่างดูนี่เนี่ยชมความสวยงามอีกที นานๆทีจะมีมีดแฟนซีกับเขานะครับ ก็ขอชมความสวยงามให้มันชื่นใจนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูนะครับ ราคาไม่ได้โอเวอร์มากนะครับ นี่ จะเป็นสีออกแบบน้ำเงินม่วงม่วงม่วงถึงแดงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันต้องเล่นกับไฟอะสะท้อนไฟมันถึงจะสวยนะครับ ด้านหลังก็สีออกน้ำเงินอมม่วงๆเข้มๆประมาณนี้นะครับ ต้องมีแสงอะถ้าไม่มีแสงก็ไม่ค่อยไอ้นี้เท่าไหร่เนี่ย อย่างเงี้ยมันก็จะมืดๆออกน้ำเงิน พอโดนแสงมันก็จะออกแบบเป็นสีออกม่วงๆนะครับ สวยงามดีนะครับ ผมชอบเนาะแฟนซีดีครับ ก็พอมันเป็นแบบอย่างเงี้ยเป็นแบบพวก dress knife อย่างเงี้ย ผมก็มีความรู้สึกว่าก็ไม่ได้ใช้คงไม่ได้ใช้งานหนักแล้วนะครับ ก็เหมาะกับพกใช้งานในออฟฟิศในเมืองไปงานอะไรเงี้ยใส่สูทผูกไทหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็เหน็บได้แบบนี้นะครับ สไตล์มีดประมาณนี้ก็แล้วก็เป็น front flipper เล็กๆ เพราะฉะนั้นไม่ได้ใช้งานหนัก ผมก็เลือกเป็น mini Accipiter นะครับ ไม่ได้เลือกเป็นไซส์ใหญ่นะครับ ตัวมินิเนี่ยมีความยาว overall นะครับ overall อยู่ที่ 6.73 เท่านั้นนะครับ เรามาดูไซส์กันเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตวางบน mat นะครับ วาง PM3 นี่ ดูนะครับว่ามีดมันเป็นมีดไซส์เล็กนะ ไม่ได้ใหญ่เป็น small size อันนี้ PM2 นะครับ สังเกตได้นะครับ จะเล็กกว่า PM3 ด้วยซ้ำนะครับ เนี่ยสั้นกว่า PM3 นะครับท่านเพื่อนอยากรู้ไซส์นะ ก็ overall อยู่ที่ 6.73 นิ้วนะครับ ใบความยาวใบอยู่ที่ 2.9 เท่านั้นนะครับ 2.9 ก็ไม่ถึง 3 นิ้วนะครับ จัดว่าเป็น small size เหล็ก CPM S35VN นะครับ Blade Thickness อยู่ที่ 0.11 นะครับ เป็นทรง Drop Point นะครับ Gear Flat Grind นะครับทำผิว Stone Wash นะครับ แล้วก็รันบน Ceramic Ball Bearing นะครับ ตัวนี้เป็น Tip Up Only นะครับ แล้วก็เป็น Right Handed จริงๆ เปลี่ยนเป็น Left Hand ก็ได้นะ ได้ไหมวะ ไม่ได้ อันนี้มันเป็นคลิปเดี่ยวนะครับ นั้น assume ได้เลยว่ามันจะเป็น inset ลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็น right hand tip up only นะครับ ประมาณนั้นนะครับ Designer คือ Kim Ning นะครับ แล้วก็ โดย Kansept Knives นะครับ Kansept Knives ก็อยู่ที่เมืองหยางเจียงนะครับ ก็เป็นเมืองมีดของประเทศจีนนะครับ ก็แทบจะทุกแบรนด์นะครับ จากจีนก็ผลิตที่เมืองนี้นะครับ ประเทศจีนเขาจะเป็นแบบประเทศใหญ่เนาะเขาจะอุตสาหกรรมของเขาก็จะเป็นเมืองไหนเมืองหนึ่งก็จะขึ้นชื่อเลย เมืองนี้ทำเฟอร์นิเจอร์ก็เฟอร์นิเจอร์ทั้งเมือง เมืองนี้ทำหลอดไฟก็หลอดไฟทั้งเมือง เมืองนี้ทำมีด อย่างเงี้ยก็จะเป็นมีดทั้งเมืองนะครับ เมืองหยางเจียงนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาป้ายยานะครับ เล่มนี้ M เขาเรียกว่าอะไร MSRP เนาะราคาตัวนี้นะครับMSRP จะอยู่ที่ 310 เหรียญนะครับ แต่ขายจริงๆไม่ถึงนะ ขายจริงๆก็ตกประมาณ 217 เหรียญนะครับ หาซื้อได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีของอยู่นะครับ ถ้าใครเห็นแล้วเกิดเห็นผมมาโพสต์แล้ว เอ้ย สวยงามดีไว้น่าสนใจก็ไปตามเก็บตามซื้อกันได้นะครับ Kansept Knife นะครับ รุ่น Mini Accipiter นะครับ ตัวนี้ราคาอย่างที่บอกครับ อยู่ที่ 217 เหรียญนะครับ MSRP 310 แต่ขายจริงอยู่ที่ประมาณ 217 เหรียญ ก็แล้วแต่เว็บไซต์นะครับ บางเว็บอาจจะขายแพงกว่านี้ หรือถูกกว่านี้ก็บวกลบกันไปแล้วแต่นะครับ นี่สวยงามนะครับ มี jimping อยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับ มีก็รู้สึกไหม ช่วยไหม ไม่ค่อยนะ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเนี่ยมันแทบจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเลเวลเดียวกันนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันมีร่องคัตเอาต์อยู่นะครับ ที่สันนะครับ ก็เป็นที่พักนิ้วได้นะครับ กดลงไปนะครับ แล้วก็มีให้มันโดน jimping นิดๆเลยนะครับ กรณีที่ต้องการจะทำ fine cut นะครับ ลักษณะนั้นนะครับ มี choke up ได้ไหม ก็ได้แค่วางอยู่ตรงช่วงนี้นะครับ มันก็ไม่คมนะครับ ไม่มีจิ้มอะไรนะครับ ก็ขยับขึ้นมาได้เล็กน้อยนะครับ เมื่อมันเป็นมีดเล็กอะ่ะ คุณก็จริงๆจับอย่างนี้ก็อยู่แล้วนะครับ ประมาณนั้นนะครับ disengage ง่ายนะครับ ใบก็ไม่ถึงกับ drop shut นะครับ แต่ว่าก็กดตรงนั้นก็เลย detent มา แต่ว่ามันก็ค้างนะ คุณก็เอามือปิดลงมา หรือว่าต้อง shake ลงมาเท่านั้นเองนะครับ เปิดปิดง่ายครับ เป็น flipper ที่ค่อนข้าง ผมเปิดนิ้วชี้ไม่ค่อยถนัดนะ เห็นหลายคนเขาอย่างเงี้ย เอานิ้วอย่างนี้หมุนขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยนะครับ ผมต้องไปฝึกก่อนนะครับ ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ ก็ไม่ได้เปิดแฟนซีอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าก็น่าจะทำได้อยู่เนาะ นี่นี้ฟึบนะครับ นิ้วชี้ปัดขึ้นมานะครับ ข้างนิ้ว แต่โดยปกติแล้วผมก็จะเปิดเนี่ย shake drop มา ปกติผมก็นิ้วโป้งเนี่ยครับ เปิด จะ roll ขึ้นก็ได้นะ ไม่ต้องแบบไอ้นี่นะ ไม่ต้องสะบัดแรงๆนะครับ roll เปิดอย่างนี้ก็นุ่มๆ ตามสไตล์ gentleman อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไม่เลวนะครับ เนี่ย shake ดับ drop ลงมาได้นะครับ shake drop นะครับ ผมเปิดอย่างนี้ถนัดกว่านะครับ ก็โอเคครับ ใบ flat grind นะครับ ก็มีความหนาอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ก็ใช้งานได้ทั่วไปครับ utility cut นะครับ สไลด์ได้นะครับ flat grind นะครับ ใบทำผิวมาสวยงามนะครับ ผมชอบนะ แล้วก็ตัวนี้เป็น T8 T6 ไหม ประมาณนั้น ไม่ใช่ T8 หมดนะครับ เดี๋ยวลอง ยังไม่ได้ดูเนาะ เดี๋ยวลองดูนิดนึง ขออนุญาตตึ๊ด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 เอาตัวทร็อกมานะครับ ก็ตัวนี้เป็นตึ๊ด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 ตัวนี้ลงนะครับ T8 นะครับ แน่นอนนะครับ body เป็น T6 ว่ะใช่ครับ ก็ตรง pivot เป็น T8 นะครับ ตรงนี้ยังเป็น T6 อยู่นะครับ ก็นะครับ Kansept ครับ แบรนด์อื่นเขาไป T8 all the way แล้วนะครับ ก็อันนี้เป็น T6 นะครับ ประมาณนั้น อันนี้นะครับ ผมก็จริงๆไม่ค่อยถนัดนะครับ แต่ว่าเข้าใจว่าตัว Mokuti นะครับ ค่อนข้างจะนิ่มนะครับ เนี่ยผมห้อย bead ตัวนี้นะครับ เป็นโลหะนะ ผมว่ามันน่าจะมีการ scratch กันเกิดขึ้นนะครับ ตอนที่เมื่อเช้า ผมเพิ่งเอามาพกเมื่อเช้านี้นะครับ ขับไปส่งลูกที่โรงเรียนนะครับ แล้วกลับมาทำคลิปนะครับ ก็เป็นรอยไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่คลิปนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เข้าเนื้อไปหน่อยๆนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้หมายอะไรมากมายนะครับ เป็นรอยเล็กน้อย ซึ่งไอตัวโลหะพวกนี้ เข้าใจว่าถ้าจริงๆนะ ถ้าคนซีเรียสเขาก็เอาไปขัด แล้วก็ทำ heat ใหม่ทำให้มันสีขึ้นมาใหม่ ก็น่าจะได้อยู่นะครับ แต่ผมก็เฉยๆเนาะก็ไม่เป็นไรครับ ของจะพกมาพกใช้จะไม่มีรอยเลยก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ ลักษณะนั้นไม่ได้เป็น Safe Queen นะครับอันนี้ ราคาก็เนี่ยครับ 217 เหรียญ ถ้า 217 เหรียญตีเป็นราคาบ้านเราก็ แต่ว่าอันนี้ยังไม่รวมค่าส่งค่านู่นนี่นั่นนะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนสั่งเข้ามาก็ต้องอย่าลืมนะครับ เผื่อค่าส่งค่าภาษีด้วยละกันนะครับ แต่ว่าเฉพาะตัวมีดอย่างเดียวเนี่ย เฉพาะตัวมีดอย่างเดียว มันก็ตกประมาณสัก เนี่ยนะครับ มี Accipiter ก็ตกประมาณสัก 8,000 กว่าบาทไม่ถึงหมื่นนะคุณได้ CPM S35VN นะครับ แล้วก็ตัวเขาเรียกว่าอะไร Timascus Mokuti อะไรประมาณนี้ ซึ่งโอ้ ตัดสินใจเอง คุ้มไม่คุ้มนะครับ แฟนซีขนาดนี้นะครับ สวยงามนะครับ ในราคาที่ไม่ถึงหมื่นนะครับ ก็ สำหรับผมผมว่าคุ้มนะ สวยงามนะครับ แล้วก็ได้อะไรที่มันแฟนซีขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ มาป้ายยากันนะครับ มาแนะนำ Kansept รุ่นใหม่ครับ รุ่นนี้ออกปี 2021 นี่แหละนะครับ จริงๆ Mini Accipiter น่าจะมีสักพักแล้วนะ ไม่ 2020 ก็ 2021 ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ไม่ได้เก่านะครับ รุ่นนี้นะครับ และที่สำคัญตอนนี้ผมลองกดเข้าไปดูนะครับ ในหลายเว็บไซต์ก็ยังคงมีสต็อกอยู่นะครับ ยังมีของอยู่นะครับ ก็ลองไปเช็คกันได้นะครับ กับ Mini Accipiter นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ แล้วก็จะบอกว่ายังมี Kansept นะครับล็อตนี้ผม จัดมาหลายเล่มอยู่นะครับ อันนี้คือ เล่มแรกที่เอามาคุยกันนะครับ เป็นเล่มที่ 3 แล้วล่ะของยี่ห้อ Brand:Kansept นะครับ แต่ว่าในล็อตที่ผมสั่งมาครั้งนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นเล่มแรกนะครับ ยังมีที่มัน สวยงาม นะครับแฟนซีแบบนี้อีกนะครับ ไว้เดี๋ยวคอยติดตามกันละกันครับ เดี๋ยวมีโอกาสจะค่อยๆทยอยนะครับทำคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ประมาณนี้ละกันนะครับ วันนี้ก็ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ กับผม chubbyONG ป้ายยา สวัสดีครับ